แอปหาเงินออนไลน์ได้เงินจริง อัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบสาม มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ หากคุณนะคะกำลังมองหาแอปหาเงินออนไลน์ที่น่าสนใจอยู่ เราได้รวบรวมมาให้พวกคุณแล้วนะคะ ทั้งหมด ห้า แอปพลิเคชันด้วยกันในวันนี้ค่ะ โดยแต่ละแอปนะคะ จะมีลักษณะการทำเงินที่แตกต่างกันไปอยู่พอสมควรค่ะ ส่งผลให้คุณสามารถเลือกทำตามความเหมาะสมแล้วก็ความถนัดได้เลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินจากการทำการขายสินค้า ทำแบบสอบถาม การเล่นเกม การดูวิดีโอ การรับเงินคืน ไปจนถึงรูปแบบอื่นๆอีกมากมายนะคะ จะมีแอปอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ แอป Upwork ค่ะ แอปหาเงินบนช่องทางออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับฟรีแลนซ์ค่ะ เพราะว่าออกแบบมาเพื่อฟรีแลนซ์โดยเฉพาะเลย ส่งผลให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มของคนที่ต้องการมองหาอาชีพเสริม เพื่อหารายได้หลังจากการทำงานด้วยเช่นกันค่ะ โดยการสร้างรายได้จากตัวแอปนะคะ จะทำได้หลากหลายด้วยกันโดยจะใช้ทักษะของตัวเอง ที่สำคัญนะคะ หลังจากการทำงานเสร็จสิ้นเนี่ย จะยังคงสามารถทำได้อย่างมั่นใจ ทั้งสำหรับผู้ที่ประกาศหางานหรือว่าผู้ที่ทำงาน ด้วยการเป็นตัวกลาง ด้วยการดูแลของแอป Upwork โดยที่คุณจะรับการชำระเงินได้ด้วยช่องทางที่หลากหลาย และก็จะมีค่าธรรมเนียมของตัวแอปในการชำระเงินอยู่ที่เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นค่ะ แอปที่สองนะคะก็คือแอป Survey Junkie ค่ะ เป็นแอปที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างรายได้แบบแบบสำรวจนะคะ โดยแอปพลิเคชันนี้นะคะ จะเป็นตัวเลือกที่ทำให้คุณสามารถสร้างรายได้จากการทำแบบสำรวจค่ะ ในระยะเวลาที่คุณเลือกหลากหลายเลย โดยจะมีตั้งแต่ช่วงเวลา สามสิบ นาทีขึ้นไป ไปจนถึงเวลาที่ต่ำกว่านะคะ ซึ่งเมื่อทำแบบทดสอบเสร็จสิ้นเนี่ย คุณจะได้รับการชำระเงินในลักษณะของ PayPal ค่ะ ส่งผลให้ภาพรวมของการใช้งานตัวแอปเนี่ย สามารถทำเงินได้ง่ายดายมาก โดยที่เมื่อคุณสะสมคะแนนได้ถึง ร้อย คะแนนนะคะ จะเทียบกับการแลกชำระมูลค่าประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ และหากต้องการเบิกถอนที่สะสมออกมานะคะ จะสามารถทำได้โดยสะสมแต้มเพียง ห้าร้อย คะแนนเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ตัวแอปเนี่ยยังสามารถสะสมคะแนนในรูปแบบอื่นๆได้ด้วยการแชร์ข้อมูลไปยังเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าช่องทางอื่นๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ สาม นะคะก็คือแอป Swagbucks ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างรายได้ที่หลากหลายเลย โดย Swagbucks นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่มีความหลากหลายในการสร้างรายได้ได้อย่างมาก เนื่องจากสามารถทำได้ในลักษณะของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นแบบสำรวจ การดูวิดีโอเกม การเล่นเกม การรับเงินคืนจากการซื้อสินค้า ไปจนถึงวิธีอื่นๆมากมายนะคะ ซึ่งเมื่อคุณทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านตัวแอปแล้ว จะได้รับการสะสมเป็นคะแนน เพื่อใช้ในการแลกจำนวนเงินตามความต้องการค่ะ โดยภาพรวมของการใช้งานนะคะ จะทำให้ Swagbucks เนี่ยเหมาะสมกับการทำอาชีพเสริมสำหรับคนที่ต้องการหารายได้ผ่านสมาร์ทโฟนอยู่ไม่น้อยเลย และหากคุณได้ทำการสะสมแต้มไประดับที่เพียงพอแล้ว ยังสามารถเลือกรับรางวัลเป็นทั้งเงินสดผ่าน PayPal หรือว่าเป็นบัตรของรางวัลที่มีอีกหลากหลายอีกด้วยค่ะ แอปที่สี่นะคะ เป็น Shutterstock ค่ะ เป็นแอปหาเงินที่ดีที่สุดสำหรับการขายรูปเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรเนี่ย หากคุณชอบที่จะชื่นชอบการถ่ายภาพ Shutterstock เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าแพลตฟอร์มที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถขายรูปภาพที่ทำการถ่ายออกมาจากสถานที่ต่างๆได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นภาพในลักษณะใดก็ตาม นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถทำภาพกราฟิก และก็วาดขึ้นเพื่อลงขายในตัวแอปได้อย่างหลากหลายอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างภาพ นักวาดภาพ หรือแม้แต่นักออกแบบกราฟิกเนี่ย ก็สามารถสร้างรายได้มากมายจากแอปพลิเคชันตัวนี้แน่นอนค่ะ ห้า นะคะ แอป Read a Write นะคะ เป็นแอปหาเงินออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับนักเขียนนิยายเลย แอปพลิเคชันนี้นะคะ ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่มีทักษะในการเขียนโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนนิยายสั้น การเขียนนิยายยาว หรือแม้แต่นิยายทางแชทที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนี้ ซึ่งการสร้างรายได้จากตัวแอปนะคะ จะเป็นการรับส่วนแบ่งในลักษณะของค่าลิขสิทธิ์โดยตรง เมื่อมีคนอ่านนิยายคุณที่คุณได้เขียนไว้บนแพลตฟอร์ม ที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณได้รับรายได้มากขึ้นเนี่ย ทาง Read a Write นะคะ จะเปิดโอกาสช่องทาง Donate ให้กับนักเขียนทุกคนบนแอปด้วยเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับข้อมูลที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง หากชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ด้านสินเชื่อ หรือว่าด้านโครงการรัฐเนี่ย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเราไว้นะคะ เพราะช่องเราจะอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้อยู่ตลอด